พวกเราหลงไม่ได้เลยว่าโลกดุนยานี้คือโลกอันถาวรเพราะมันเป็นเพียงห้องสอบแค่นั้นจริงๆ เคยไหมครับที่ว่าหัวใจของเราเนี่ยจะรู้สึกโหยหาอะไรบางอย่างไม่ใช่บ้านที่เราอยู่ทุกวันนี้เคยไหมครับที่เราแม้ว่าจะมีบ้านหลังใหญ่มีความสะดวกสบายแต่ลึกๆเนี่ยในใจรู้สึกว่ามันไม่ใช่บ้านถาวรน่ะความรู้สึกเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเพราะว่าบ้านที่แท้จริงของเราไม่ได้อยู่บนดุนยาแต่อยู่ในสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ผมไม่ได้พูดเกินเลยนะบ้านที่ครั้งหนึ่งสิ่งถูกสร้างซึ่งเป็นมนุษย์เคยอยู่มาแล้วย้อนกลับไปตั้งแต่มนุษย์คู่แรกนั่นคือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามและคู่ครองของท่านคือพระนางฮาวา มนุษย์ได้เคยอยู่ในสวงสวรรค์แต่ด้วยการล่อลวงของศัตรูที่ชัดแจ้งนั่นก็คือชัยฏอนได้ทำให้เป็นสาเหตุของการที่ท่านทั้งสองต้องลงมาอยู่บนโลกดุนยาแล้วก็สืบทอดเชื้อสายมาเป็นพวกเราจนถึงวันนี้และนั่นคือการเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ในการเดินทางครั้งนี้คือหนทางแห่งการทดสอบในอัลกุรอานอยู่ในสุเราะห์อัลอารอฟนะครับอายะที่สิบเก้าพระองค์ดำรัสว่าโอ้อดัมเอ๋ยจงอาศัยอยู่กับคู่ครองของเจ้าในสวงสวรรค์และจงกินสิ่งต่างๆจากที่นั่นเถิดตามที่พวกเจ้าประสงค์แต่จงอย่าเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนั้นมิฉะนั้นพวกเจ้าจะกลายเป็นผู้ละเมิดแต่ชัยฏอนได้ใช้วิธีการในการกระซิบและคำโกหกหลอกลวงจนมนุษย์คู่แรกเป็นตัวอย่างให้กับพวกเราทุกคนนั่นคือการพลาดพลั้งไปดูในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่สามสิบหกพระองค์ได้ดำรัสว่าดังนั้นเราได้กล่าวว่าจงลงไปจากที่นี่เถิดเป็นศัตรูกันและสำหรับพวกเจ้าบนแผ่นดินนั้นมีที่พำนักและปัจจัยยังชีพเพียงชั่วคราวสรุปปัจจัยยังชีพที่พวกเราเนี่ยได้ใช้กันอยู่ทุกๆวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยยังชีพที่ชั่วคราวนี่คือจุดเริ่มต้นของเราทุกคนครับเราอยู่ในโลกดุนยาไม่ใช่เพื่อปักหลักหรือที่เรียกว่าลงหลักปักฐานแต่เพื่อเดินทางกลับบ้านหลังเดิมให้ได้คือสวงสวรรค์อันเป็นนิรันดร์ในโลกดุนยาเนี่ยโลกใบนี้ผู้ศรัทธารู้จักว่าโลกใบนี้คือการทดสอบและทุกคนกำลังทำข้อสอบอยู่ทุกๆวันบางคนถูกทดสอบด้วยความยากจนบางคนถูกทดสอบด้วยความร่ำรวยบางคนถูกทดสอบด้วยความทุกข์บางคนถูกทดสอบด้วยความสุขและทุกสถานการณ์คือโจทย์ครับโจทย์ที่อัลลอฮ์นั้นได้ส่งมาให้พวกเราส่งมาเพื่อวัดหัวใจของเราอย่างเช่นอัลกุรอานในสุเราะห์อัลมุลกอายะที่สองพระองค์ดำรัสว่าผู้ทรงสร้างความตายและชีวิตขึ้นเพื่อทดสอบพวกเจ้าว่าใครในหมู่พวกเจ้าจะทำการงานที่ดียิ่งกว่าดังนั้นอย่าหลงพวกเราหลงไม่ได้เลยว่าโลกดุนยานี้คือโลกอันถาวรเพราะมันเป็นเพียงห้องสอบแค่นั้นจริงๆคะแนนเต็มไม่ได้อยู่ที่นี่ครับแต่จะประกาศผลในวันกิยามะห์และรางวัลที่ยิ่งใหญ่คือสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ครับ